โอเคครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนเป็นกันนับนันนะครับผมอันนี้เป็นช่วงที่2นะครับผมของ สล็อตข่าวช้านะครับผมจะรวบรวมข่าวนะครับผมตั้งแต่3วันก่อน มาเล่าให้คุณฟังนะครับผม ถามว่า ทำไมเราถึงทำอย่างนั้นนะครับผมเพราะเราทำไม่ทันนะ อุ้ยตรงไปตรงมาทำไม่ทันนะ ถามว่า มันคุ้มค่าไหมที่เราจะฟังข่าวที่ผ่านมาแล้วหลายวันนะครับผมบอกว่า คุ้มค่านะเพราะว่า อย่างแรกเนี่ยมันทำให้คุณได้รับรู้นะผมว่ามีอะไรบ้างในโลกใบนี้นะครับผมจริงแล้วผมจะพยายามสโคปข่าวนะครับผมให้อยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะเข้าใจข่าวมันได้นะครับให้เร็วที่สุดนะครับผม อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ผมอ่านข่าวมาพอคุณนะครับผมจริงๆแล้วผมก็อ่านข่าวเพราะผมอยากรู้นะครับแค่นั้นเอง ผมชอบไอตัวนี้มากนะครับผมของ News ของ Fortune นะเพราะว่ามันมีหัวข้อข่าวที่เหมือนกับไปสัมภาษณ์กับ CEO หลายๆท่านนะครับผมแล้วมีความสนุกนะในหัวข้อข่าวนั้นๆนะครับผม สวัสดีตอนเช้าพวกนี้เป็นหนังสือเล่มใหม่ประโยชน์ของ CEO ทุกคนที่ยังดิ้นรนต่อไป กระบวนการในการออกแบบเสนอ4ขั้นตอนออกมาขั้นตอนในการออกแบบนี้เป็นความสำคัญเนื่องจากประสบการณ์ของผมวิธีการหนึ่งขนาดเหมาะกับทุกคนจะไม่ทำงานแต่คุณมีโอกาสที่จะสร้างวิธีการทำงานที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ค่านิยมเฉพาะของคุณอย่างเต็มที่ ซึ่งรับรู้ถึงความสามารถและแรงจูงใจของพนักงานของคุณและนั่นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติตามข้อกำหนดในท้ายที่สุด เกตอนมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหัวข้อนี้ซึ่งแตกต่างจากผู้เชี่ยวชาญในทันทีหลายๆคนในหัวข้อนี้ซึ่งสร้างการวิจัยอย่างรอบคอบและเธอเข้าใจประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีของการระบาดครั้งใหญ่ใช่เราเร่ง ทักษะด้านดิจิตอลของเราเราได้เรียนรู้คุณค่าของความยืดหยุ่นของเวลาและสถานที่และบางกรณีเราเรียนรู้ถึงที่จะเคารพสวิตช์ปิดให้ดีขึ้นแต่เรายังเห็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นจะแข็งแกร่งขึ้นในขณะที่ความสัมพันธ์อ่อนแอนั้นอ่อนแอลง และเราถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความสำคัญ ในสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์ เขาได้ศึกษานะครับผมในอนาคตการทำงานมาเป็นเวลากว่าทศวรรษนะซึ่งมันเป็นการออกแบบที่เราจะได้สามารถเห็นกันได้นะครับผมก็คือ เมื่อต้องการเฉพาะคนงานที่มีอายุมากขึ้นเนื่องจากข้อมูลประชากรจะบังคับให้เราต้องพึ่งพาพวกเขามากขึ้นในอนาคตและเราจำเป็นต้องมุ่งเน้นมากขึ้นในการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องและเพิ่มทักษะของพนักงานเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าเราสามารถมองได้นะครับว่าในระยะเวลาการทำงานที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นซึ่งอนาคตคนที่จะต้องใช้แรงงานคนที่มีอายุมากยิ่งขึ้นนะครับผมและความเข้าใจในแรงงานที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเพื่อเพิ่มทักษะของแรงงานที่มีอายุมากยิ่งขึ้นนะ น้ำมันรัสเซียอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีความสำคัญในการพิจารณาจุดยืนนะอันนี้ผมไปพอลองเช็คข่าวจริงๆนะครับผมหลายประเทศนะที่ต้องใช้รูเบิลในการที่จะ จ่ายค่าน้ำมันนะก็ยินยอมนะ อยู่ไม่ได้นะครับถ้าบางอันที่ ไม่มี น้ำมันอยู่บางประเทศถึงขั้นตายห่าทั้งประเทศเลยนะครับผมอันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเรื่องจิ๊บจอยนะ ความชิบหายของประเทศคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องจิ๊บจอยของประเทศเรานะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยข่าวพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระว่ามันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเราอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับผมถ้าสมมติว่าวันข้าวสาลีนะที่ น้ำมันดอกทานตะวันเอาง่ายๆหรืออะไรก็ตามนะที่ยูเครนผลิตได้เนี่ยที่จะส่งออกไปหลายๆประเทศใช่ไหมครับผมอยู่มันเกิดส่งออกไม่ได้เพราะว่าสงครามอย่างเงี้ย ทุกประเทศทั่วโลกมันเป็น global นะครับผมณปัจจุบันนี้เนี่ยมันส่งถึงกันมันมีปัญหาถึงกันนะครับผมราคาน้ำมันขึ้น เราก็ขึ้นพอราคาน้ำมันขึ้นปุ๊บทุกอย่างก็ขึ้นตามนะผมเหมือนเงาตามตัวนะถามว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติไหมมันเป็นเรื่องที่ จริงๆอ่ะมันไม่ควรเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่มันกลายเป็นเรื่องปกติของสังคมเราไปแล้วนะครับผมซึ่ง ถามว่าตัวเราเองที่อยู่ในสังคมไทยเนี่ยควรทำอะไรได้บ้างนะครับผมต้องบอกเลยนะว่าเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับนอกจากทำใจนะครับผมกับ พยายามรีดเร้นศักยภาพทั้งหมดของเรานะครับในการอยู่รอดในสังคมให้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ เราต้องอยู่ให้ได้กับมันนะ Berkshire Hathaway นะครับผมเทียบกับคริปโตที่เกิดขึ้นมันมีข่าวเกิดขึ้นนะว่าสิ่งหนึ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตพูดกับชารีมังเกอร์พูดนะครับผม แบบบิทคอยนะมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับผมในชีวิตของฉันฉันพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายและทำให้ฉันดูแย่และบิทคอยก็ทำทั้ง3อย่างนั้นพร้อมกันซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่า เป็นคำพูดอันนึงนะผมที่ ถ้าคุณติดตามวอร์เรน บัฟเฟตมาตั้งแต่ตอนแรกๆคุณจะทราบว่าวอร์เรน บัฟเฟตมีแนวคิดในการที่ สิ่งสำคัญที่สุดใน การคงอยู่ของสภาวะของอัตราการเติบโตของเงินนะครับคือจำนวนเงินที่สามารถที่จับต้องได้มีการหมุนเวียนแล้วก็มีสิ่งที่สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับผมซึ่งถามว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดในแนวคิดของเขานะผมต้องบอกก่อนเพราะว่าแนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟตเป็นแนวคิดที่ผม ดึงมาใช้ในชีวิตของผมนะครับผมแต่ถามว่าในส่วนของการมองคริปโตหรือบิตคอยน์เนี่ยผมมองว่าในมุมมองแนวคิดของเขาอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน ในครั้งหน้านะครับผม อ๋อ สิ่งที่เกิดขึ้นในสหภาพของ Amazon นะผมยังมีปัญหาอยู่นะครับนักเคลื่อนไหวต่อต้านก็ยังต่อต้านกันอยู่นะครับผมสหภาพแรงงานของ Amazon เนี่ยที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่นะพยายาม มองถึงชัยชนะในการเคลื่อนไหวของแรงงานนะซึ่งเอาจริงผมมองว่าในสหภาพแรงงานของ Amazon เนี่ยยังผมเอาตรงนะสู้เจฟเบซอสไม่ได้หรอกผมรับประกันนะครับ รัสเซียถือครอง โลกไอ้นี้เดี๋ยวนะขอดูกัน Amplifier Guitar คืออะไรฟะ Welcome Guitar Effect มันคืออะไร Guitar Amplifier อ๋อ ร้านมันเป็นเหมือนกับ อ๋อ นี่คือ Guitar Amplifier เหรอ ตู้แอมพิต้า โอ้ เจ๋งเว้ย รัสเซียก็ เป็น โอ้เป็น อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยรัสเซียเป็น the world of guitar effect นะเนี่ย เจ๋งว่ะ บางอย่างผมก็ไม่รู้ว่าเนี่ยพออ่านข่าวผมจะรู้นะครับผม โอลิการ์นะครับผมที่เกิดขึ้นก็จะมีการเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างวะ มาเศรษฐีเช่าถูกบังคับให้ขายหุ้น 35% ของเขาในธนาคารที่ก่อตั้งขึ้น หลังจากที่เขาโพสต์อินสตาแกรมวิจารณ์รัสเซียในยูเครนฉันรู้ว่ารัสเซียในฐานะประเทศหนึ่งไม่มีอยู่แล้วโอ้ นั่นแหละครับผมวิจารณ์เขาเรียบร้อยครับผมอย่าไปวิจารณ์นะครับผมบางอย่างก็อย่าไปวิจารณ์เขานะครับผม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกใบนี้ สุขภาพที่มีการโควิดซาร์ดร.แอนโทนี ฟาซีนะครับผม ได้กล่าวว่า เราออกจาก pandemic แล้วเหรอ เมื่อเขาประกาศว่าสหรัฐอยู่ในระยะการแพร่ระบาดเขากล่าวว่าในขณะนี้เสียชีวิตครบล้านคนแล้วและผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งอ๋อ อยู่ในช่วงของการระบาดอยู่เหมือนเดิมนะครับผม มัสดึงเอาการหยุดยั้งทั้งหมดเพื่อรักษา Twitter ตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้โลกธุรกิจหลงไหลและมีโอกาสสูญเสียมันด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันไม่ได้มีอะไรน่าสำคัญขนาดนั้น ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไม่ผมไม่รับโฆษณาใครก็ไม่รู้ ผมบอกทุกท่านนะครับผมพยายามนะตอบคำถามทุกคำถามนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยผมอยากจะตอบจริงนะแต่ ลิงก์สแปมแม่งเยอะชิบหายเลยแม่งเลย มีการเติบโตของอินเดียมี organic vegetable เติบโตในช่วงโควิด time ผักออร์แกนิกเติบโต ยูเครนล็อกดาวน์ทำให้ อ๋อ ทั้งส่วนของตัว จีนนะครับผมที่มีการล็อกดาวน์แล้วก็มีอุปสงค์ลดลง 70% เลยนะครับผมแล้วก็ทั้ง UK นะครับผมและโควิดมันทุกอย่างทำให้ หลายๆอย่างลดลงนะครับผม น่าเศร้าจัง อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากตัดไป FT Diary ยุโรป ไม่มีอะไรผ่านไป ในส่วนของรอยเตอร์นะครับผมณปัจจุบันนี้รัสเซียยูเครนสงครามยูสเน็ต วอร์เรน บัฟเฟตกับที่ได้พูดถึงไม่ได้มีอะไรมาก world โลกนี้มีอะไรบ้างวะเซี่ยงไฮ้ มีโอกาสที่จะล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้อีกแล้วเหรอ นิวเม็กซิโก มีการ active นะครับผมประชากรจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้าไปใน ใช่ไหมเดี๋ยวกูแปลผิดอีกช่วงนี้ยิ่งแปล โอ้นี่ไงถูกแล้วอพยพกันอพยพไฟป่า โอ้ โดนัลด์ทรัมป์เผชิญการทดสอบอิทธิพลการทางการเมือง อาจจะไม่ได้กลับไปนะครับผมในส่วนที่เกิดขึ้นขออนุญาตนะครับ เอาว่ายังไงครับว่ายังไงครับ เอาก็ไปเดี๋ยว ไปโอนก็ได้ไปโอนก็ได้โอนเท่าไหร่ โอเคโอเคแค่นี้แค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเข้าเช็คก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นช่วงกลางนะผมว่าช่วงปลายอาจจะไม่ได้ยังไม่เสร็จนะครับผมข่าวแม่งเยอะมากนะฮะค่อยๆไล่ไปนะครับผม นาโอมิโอซากะ ตรวจสอบสุขภาพทางจิต อันนี้เป็น นักเทนนิสนะครับผมไม่สนใจผ่านไป โพดอทไตรมาสแรกมีของปีนี้มีการเติบโตขึ้นพอสมควรนะฮะ ถูกมัดขึ้นมาอุปทานเพิ่มขึ้น 11% นะ โปรโตคอล Vega App Chain สำหรับการซื้อขายอนุพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับโปรโตคอล Vega ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเครือข่ายที่ถูกจำกัดเป็นบล็อกเชนที่พิสูจน์การมีส่วนได้ส่วนเสียอำนาจ สิ่งแรงจูงใจตลาดโปรโตคอลที่เกิดขึ้นอันนี้น่าสนใจฮะเดี๋ยวไปเปิดดูดีกว่า PGA Tour จับมือกับ Solari พร้อมลายเซ็นเอานักกอล์ฟ NFT ผมไม่ค่อยสนใจกอล์ฟผ่านไป Dorsey กับ Saylor Fidelity นะครับผมป้องกันกระทบสิ่งแวดล้อมในการขุดบิตคอยน์ฟิลิปปินส์เตรียมนำร่อง CBDC ขายส่งออกมาการเริ่มต้นการทำเป็นส่วนตัวของนิมดึงดูดการกองทุนนักพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับผม หลังจาก 8 ปีของวิกิพีเดียหยุดบริจาคบิตคอยน์และอีเธเรียม Coinbase และอดีตหัวหน้า Snap India ในตลาดเกิดใหม่อันนี้น่าสนใจ Yuga Labs มียอดขาย Ethereum NFT มากขึ้นนะครับผมภายใน 24 ชั่วโมง Solana Crash 7 ชั่วโมงถูกตำหนิใน Bot Swarming Candy Machine Solana ก็มีปัญหาอีกนะครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรผ่านไป The Block มีอะไรบ้างวะ เด็กชายอายุ 14 ปี เพิ่งเข้าร่วม Solana Lab แล้วตำแหน่งนักศึกษาฝึกงานโอ้ยน่าสนใจฮะแสดงว่าคนเก่งๆใน Solana ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผม เตรียมทำงานในตัว Avalanche และ Polygon อ๋อ ยังได้ทำงานใน Ethereum Avalanche Polygon ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสตาร์ทอัพ ผมว่าคนนี้น่าจับตามองนะ กาจาสนาร์เนี่ยคนเนี้ยน่าจะมีอะไรในอนาคตนะครับผมที่ทำให้เขานั้นเติบโตขึ้นได้อีกนะครับผม สภาการขุดบิตคอยโต้แย้ง House Democrat ในจดหมาย EPA อ๋อ การขุดบิตคอยก็จะมีแบบมลพิษนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีมลพิษขนาดนั้นหรอกวิกิมีเดียหยุดรับบริจาคคริปโต อ้างถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาการลงทุนกับเวน ACK เปิดตัว Collection NFT หมุนรอบภาพล้อเลียนของอเล็กซานเดอร์แฮมิลตัน ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากผ่านไป อันนี้น่าสนใจเนาะ Solana ที่ Network แม่ง Error นะครับผม แล้วก็ Fantom ที่ Liquidity Crisis นะ คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะผมว่าคริปโตอาจจะร่วงนะครับผม แต่จริง ๆ แล้วก็เป็นความสนุกในคริปโตนะสำหรับผมผมรู้สึกชอบมันนะครับผม เอาประมาณนี้คร่าว ๆ ก่อนนะครับผม ตรงนี้ยังไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับในคลิปหน้านะครับผมตอนนี้ 14 นาทีแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันช่วงจบนะครับผมในคลิปหน้า